ที่เคยทำงานให้ซีกฝั่งกัมพูชา ถูกหมายจับ3ประเทศ บัดนี้คนนี้มาอยู่ใกล้ผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งในประเทศไทยได้อย่างไร ลองไปถามคนที่เคยอยู่ในพรรคเพื่อไทยมาเดิม นะครับที่รู้จักเพราะเกี่ยวข้องเคยหลอกลวงคนไทยหลายรอบมา บัดนี้เนี่ยนะครับมาใกล้ชิดในเรื่องกระบวนการการฟอกเงินนี้และก็มาอยู่ในประเทศไทยและก็เงียบสนิท นี่ไงคือสิ่งที่ทางการกัมพูชาเขารู้กันทั้งหมด เพราะไอ้นั่นมันอยู่ประเทศนู้นมาก่อน และเข้ามาประกบติดตัว ทางการไทยนะครับก็เลยเงียบกริบไงไม่ยอมที่จะปฏิบัติการใดๆแต่เรื่องเหล่านี้ มันเป็นเรื่องเล็กกว่า ในการทำหน้าที่เรื่องการปกป้องอธิปไตย ผมจึงเรียนกับพี่น้องนะครับว่าเรามี3ข้อ2ข้อนั้นเนี่ยนะครับได้ถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงไปแล้ว เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีลาออก เขาไม่ลาออกไม่ยุบสภา ไม่อะไรทั้งนั้น เรียกร้องให้พรรคร่วมถอนตัว ก็ไม่มีใครที่จะถอนตัว ยกเว้นภูมิใจไทยเขาไปล่วงหน้าของเขาล่วงหน้า ดังนั้น เราจึงเหลือเพียงข้อเดียว ซึ่งเป็นข้อที่จะพาข้ามทุกปัญหาของชาติ คือเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติพี่น้องที่รักทั้งหลาย บรรดาคนในรัฐบาล บอกว่าเนี่ยครับมาชุมนุมกันทำไม เรายังไม่เสียดินแดน คำว่าปกป้อง คือไม่ต้องการให้เสียแผ่นดินซ้ำเหมือนกับ14ครั้งที่เราเสียเกือบ 700,000 ตารางกิโลเมตรแต่ละครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย แต่วันที่กัมพูชามาบุกเข้ามาที่ช่องบก และทั้งคุณทักษิณและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมบอกว่าเป็นโนแมนแลนด์ แล้วก็แปลว่า เป็นพื้นที่ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ความจริงก็คือว่าต่างคนต่างอ้างเป็นเจ้าของณจุดดังกล่าว แต่พอไปแปลอย่างนั้น เหมือนกฎหมายปิดปากเรื่องปราสาทพระวิหาร ดังนั้นแต่ละอย่างก็สร้างความเสียหาย และถ้าวันนี้ สมเด็จฮุนเซนไม่ยอมเปิดเผยตามหัวข้อที่ว่า ก็แสดงว่านี่นะครับการแบล็กเมย์ดังกล่าวส่งผล ต่อไปนี้เนี่ยนะครับถ้าไม่ยอมเปิดคลิปถ้าไม่ยอมเปิดคลิป ประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นโดยอัตโนมัติต่อกัมพูชา ผมเรียนกับพี่น้องว่า พลังของพี่น้องในวันที่ 28 นี้ เป็นประตูบานใหญ่ ในการสำแดงการปกป้องอธิปไตยของชาติ ผมพูดย้ำทุกครั้ง ว่ากัมพูชาเขาประกาศ 150,000 คนเขาสำแดง เขามีประชากร 17 ล้าน เราเกือบ 70 ล้าน ตำรวจนครบาล นะครับได้ประเมินตัวเลขเบื้องต้น 3,000 เฉพาะกรุงเทพมหานคร แต่เพื่อเอาตัวรอดไว้บ้าง ว่าประเมินณขณะนี้ไม่รวมกับต่างจังหวัด แต่ขณะที่ประเมิน 3,000 เนี่ย เตรียมตำรวจไว้ 1,200 นะครับ 2.5 ต่อ 1 ตำรวจ ข้อเท็จจริงก็คือว่า เราต้องไม่อับอายประชาชนกัมพูชา แม้ว่าประเทศไทยเราไม่มีรัฐบาลมาร่วมมือในการสำแดงพลังเหมือนกับกัมพูชา เป็นเรื่องของประชาชนรักประเทศไทยโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนไทยรักแผ่นดินโดยเฉพาะเป็นเรื่องของคนไทยที่ไม่ต้องการเสียแผ่นดินโดยเฉพาะสำแดงพลังกันให้อย่างมืดฟ้ามัวดินเต็มอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ประเทศอื่น